สวัสดีครับ วันนี้วันเขาดาวนะครับกับเทศกาลปีใหม่ไทย วันนี้เราจะมาซื้อเขาเรียกว่าพลุหรือประทัดนะครับไปจุดฉลองกันหน่อยนะครับผม
ผู้เหรอ จุดแต่ผู้ไม่ใช่เหรอ
พลุนะครับไปซื้อพลุ ไป let's go นู่นครับนู่นครับแหล่งของเราแหล่งของเรา
แรง
แหล่งของเรา
แรง
สายพลุนะครับใครอยากเผาเงินฉลองปีใหม่มาที่นี่เลยไป
ตลาดอะไรเนี่ยตลาดอะไร
ที่นี่ชื่อตลาดหนองบัวเอ่อตลาดศรีบุญเรืองนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าตลาดนัตพงศ์มาเลยแหล่งของเราไปดูกันนะครับเป็นยังไงบ้าง
ร้านนี้เลยร้านประจำเราเลยนะคะ มาซื้อประจำ
มา
ออกพรรษาปีใหม่
ไปทางนี้ไปทางนี้ นี่เลยครับ ปีใหม่นี้ต้องมาเล่นตัวนี้กันมาเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันก่อนเที่ยงคืนนะครับ กับช่องของเรานะฮะ Tourthaibaan ดูที่ว่าวันนี้จะสวยแค่ไหนบนท้องฟ้าติดตามคลิปเราได้นะครับ อ๋อตัวนี้ห้านัดเนี่ยแปดมีป่ะ
วิต้าวิต้าเอาไหน
เป็นไงต่าง
อันไหนครับ
ขนาดใหญ่
อ๋ออย่าเอาเยอะนะครับ
ครึ่งนิ้วก็ยังจะเอากัน
ร้านที่เรามาซื้อนะคะ โอเลตการค้า
อันนี้วิธีการเล่นนะครับให้มัดกับเสานะครับเพื่อความปลอดภัยอย่าไปถืออย่าไปจับนะครับมันจะเกิดอันตรายได้เราต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนี่นะประมาณอย่างนี้เลยนี่มัดติดกันตรงนี้แล้วเราก็จุดเข้าไป
เอาละ
รับประกันว่าได้เผาตังแน่นอนอยากเผาตังอยากมันมานี่ฮะผมมีแหล่งอยู่ มาเลยครับผมไปแล้วเจอกัน
ไหนครับ
ได้มาแล้ว
อ่ะโดนโดนไปเท่าไหร่
โยโยโยโดนไปพันห้านะฮะ สุดยอดไป ก็ได้หลายอันนะครับได้ไปสี่บวกหนึ่งนู่นอีกนู่นอีกนู่นอีกนี่
นี่นี่นี่
นี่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 เรียบร้อยเดี๋ยวเจอนะครับโยโยโย่ อ๋ออ๋อโอเคครับ
ใช่
ตอนนี้เราติดตั้งอยู่นะครับผมเป็นการติดตั้งพลุไฟสวยงาม
ติดตั้งขีปนาวุธ
พลุไฟสวยงามนะครับ
เดี๋ยวพอขีปนาวุธ
พลุไฟสวยงาม
มันแน่ใจนะว่ามันจะไม่กระแทกเหมือนลูกซอง
ไม่กระแทกหรอกโอ้โหขนาดนี้จะแทกอะไรอ่ะ
ไม่หมอบอกว่ามันเอ้ยอันไหนมันดีกว่าลูกซองลูกซองดีกว่าใช่ไหม
ฟ้า
หรือว่าอันนี้ดีกว่า
เก็บเก็บเก็บแว่นตากับโทรศัพท์ให้หน่อย
พี่ต้าเก็บให้ป้าบนหน่อยดิ
เออเดี๋ยวหนูวิ่งไปเหยียบ
อืม
เอาวันนี้ก็ได้
ป้าวน
อ่านั่นไป
เดี๋ยวจุดให้หมอน
มึงอย่าพึ่งสิดูก่อนดิ
เดี๋ยวลุงหมูจะปิดไฟก่อนดี
เออใช่
กำลังเซตระเบิด
ขี
ขีปนาวุธ
ขีปนาวุธ
เดี๋ยวแป๊บนึงไร
กับไฟพร้อมดัดแปลงมาพร้อมเลย
แกะใหม่ก่อน
โอ้โห
วิต้าจับให้หน่อย สวัสดีต้อนรับปีใหม่นะครับ ปีหน้านะครับผมเป็นปีที่ดีขอให้ทุกคนร่ำรวยถูกหวยเฮงๆนะครับปีหกห้าเรานะครับผมที่นี่ตำบลท่าช้างคล้องนะครับอำเภอผาขาวจังหวัดเลยเดี๋ยวเรามาจุดพลุฉลองเขาดาวกันนะครับที่นี่บ้านพวยเด้งนะครับผม สุดยอดครับกับสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ
ไม่ปิดไฟเหรอ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับอ้าว
ไม่ปิดไฟเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันขึ้นเป็นฟ้าเลย
สามสอง
สองหนึ่ง
จุดชนวน
ไปหลุดออกมาครับ
<laughs> ทุกคนวิ่ง
ยอดสุดยอด
เราจะเอาไว้
โอ้โหเต็มหัวเลย
สะเก็ด
ยอดครับสุดยอดครับ
นั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วนะ
บาวิต้าจุดอีก
มาแล้วมาแล้ว
นุ่มหัว
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่นัดที่สองนะครับ
อะไรอะมองไม่เห็นเลย
ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห ห้า สี่ สามสองหนึ่ง ร่ำรวยเองเองไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ สุดยอดสุดยอด ปีใหม่แล้วนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ยังไงฝากติดตามช่องครัวไทยบ้านด้วยนะครับช่อง Tourthaibaan ของเรานะครับผมกำลังจะ on air ในปีนี้นะครับต่อกันอีกภาคสอง กับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม เขาดาวกันนะครับ one two three นะครับไป ไฟแช็กไม่ค่อยติดครับแป๊บหนึ่งครับ เกิดการ error ครับ
เปิดอะไรไป
วิ่งหนีก่อนครับตาม step สุดยอดครับสุดยอด
อะไร
ไปรับรวยรับรวยถูกหวยรับรวยนะครับ ฝากติดตามช่อง Tourthaibaan ด้วยนะครับ จบแล้วหนึ่งดอกต่อไปดอกที่สองครับผม ตอนเข้ามาอย่างนี้ยาวหน้าไปใกล้เพราะมันอาจจะเหลือคนนั้นเคยเป็นนะ โอเค ตัวนี้ดอกใหญ่ครับ ไปเลยวู้ฮู้ร่ำรวยร่ำรวย ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ พ่อบอกว่าป่าหญ้าถ้ามันลุกพลึบก็ลุกพลึบเลย
อ่ะ จุดเล่นกัน
โอเค
พูดเล็กๆ
เด็กยังไม่เข้าใจเลย นี่ ห้าสิบนัดครับมีห้าสิบนัดอันหนึ่งมีห้าสิบนัดนะครับ
โง่จัด เสื้อไหมเลย
อืม